สวัสดีครับผมฟาร์มธนบัตรไทยนะครับครั้งนี้เรามาเจอกันในช่วงซื้อดีสไตล์ฟาร์มพระรามเก้าครับอยากรู้ใช่ไหมว่าวันนี้ผมเอาอะไรมาให้ดูกันนะฮะเป็นเหรียญหายากพอสมควรนะครับราคาหลักหมื่น อยากรู้กันแล้วใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปและหาเหรียญดีๆมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันเผื่อบ้านๆพี่ๆน้องๆนั้นมีกันอาจจะได้ มูลค่าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็เป็นไปได้นะครับรอติดตามคลิปดูดีนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมมีอะไรเราไปชมกันเลย เอาละครับนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญ1 บาทปี2505นะครับ พี่ๆน้องๆลองดูจุดสังเกตว่าเหรียญไหนมีราคาบ้างลองทายกันดูฮะเดี๋ยวทายกันก่อนลองทายกันดู ว่าเหรียญ1 2 3 4ตัวไหนมีราคา เรามาดูกันนะครับให้พี่ๆน้องๆลองทายดูก่อน ติ๊ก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  ผมเฉลยเลยนะ นี่นะครับดูนะครับดูดีๆนะ ปึ๊บ ถูกไหม ลองดูอะครับ พี่ๆน้องๆคิดว่าเหรียญไหนที่มีราคา อันแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมมาครับ ส่วนเอาเหรียญที่มีราคาเลยคือเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ คือที่มีราคาคือเป็นเหรียญที่เป็นบล็อก ด้านหน้า เหรียญนะครับเป็นบล็อก หมุนเวียนปกตินะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญตัวนี้เป็นบล็อกตัวอย่างด้านหลังเป็นเหรียญบล็อกตัวอย่างที่เขาหากันเหรียญละแสนนะครับ 50,000 จนถึง 100,000 ส่วนตัวนี้เป็นเหรียญอันนี้คือเหรียญหมุนเวียนธรรมดาผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ส่วน ถ้าเป็นบล็อกตัวอย่างนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูมุมขวามือด้านบนนะครับว่าด้านหน้าบล็อกตัวอย่างเป็นยังไงอย่างนั้นนะผมรับซื้อ 50,000 จนถึง 100,000 บาทครับส่วนตัวนี้นะครับ ด้านหน้าบล็อกหมุนเวียน ส่วนด้านหลังเป็นบล็อกตัวอย่างแบบนี้สภาพสวยๆผมซื้อหลักหมื่นนะ คือสวยสุดอะผมรับซื้อ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับบล็อกอย่างนี้นะ สวยๆผมรับซื้อ 3,000 ถึง 40,000 บาทแต่ถ้าไม่สวยราคาก็ต้องลดหย่อนกันมานะครับวิธีการดูง่ายๆเลย คือ1ชฎาฉัตรตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมเนี่ยชี้นะครับต้องตรงกลางยอยักษ์เท่านั้น ลองดูเปรียบเทียบกับเหรียญนี้เหรียญนี้ไม่มีตรงยอยักษ์ ไอเหรียญนี้ไม่มีราคาแน่นอน ถ้าผ่านใช้อยู่ 3 ถึง 4 บาทนะครับส่วน UNC ก็10 กว่าบาทนะครับ ดูกันง่ายๆเลยคือจุดนี้1จุด จุดนี้1จุด แล้วก็ น้ำหนักเหรียญต้องอยู่7กรัมกว่านะครับ 7.5 ประมาณนี้นะครับ บวกลบ ถ้าท่านใดมีแบบนี้นะฮะ ผมยินดีรับซื้อนะ อันนี้ผมก็รับซื้อมาตามบ้านนะครับ คือเหรียญพวกนี้มีโอกาสหลุดไปตามบ้านท่านนะ ถ้าท่านลองสังเกตดูดีๆ อาจจะได้รับเงินหมื่นเงินแสนเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ดูง่ายๆเลยเหรียญนี้จุดตาย มีไม่เยอะครับ คือจุดเดียวเลยคือแนะนำให้พยายามดูตรงเนี้ย ฉัตรชฎาตรงยอยักษ์ก็คือโอเคแล้วครับ รับเงินแน่นอนถ้ามี ครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญหายาก พอสมควรนะครับ เพราะว่ามีการหลุดออกมาน้อย แล้วก็ ผลิตน้อยด้วยครับ ราคาเลยจึงสูงกว่าเหรียญตัวบล็อกทั่วไป ด้านหน้าเหมือนกัน แต่ด้านหลังไม่เหมือนกัน ตัวนี้หลักสิบนะครับ UNC ส่วนตัวนี้หลักหมื่นถ้าใครมีส่งมาขายผมได้นะ แต่ต้องรบกวนเพื่อนๆพี่น้องดูดีๆด้วยนะ อย่างที่ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งคือตรง ยอยักษ์เนี่ยชฎาเนี่ยต้องชน ชี้มาตรงยอยักษ์เลยนะครับ ไม่ใช่แบบไม่มีอย่างนี้ไม่ได้ราคานะครับ ตัวนี้ต้องฝากดูด้วยนะครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการดูเหรียญหายากของปี 2505 นะครับ หรือว่าท่านใดมีผมยินดีรับซื้อนะครับ วันนี้ขอจบเพียงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ใครอยากดูคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ฟาร์มธนบัตรไทยขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ